สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผมก็มีเกมแปลกๆมาเล่นให้คุณผู้ชมดูอีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่าเกม สว๊าก ชูทเตอร์ นะครับ <laughs> ต้อง สวาก เลยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับ อ่าแล้วก็เขาว่ากันว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ มีความคล้ายคลึงกับเกม Free Fire มากๆเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าหลังจากที่หลายๆเกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงกับเกม pabje Mobile ใช่ไหมคราวนี้มาแนว Free Fire กันบ้าง ซึ่งเกมนี้นะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดี อ่าแล้วก็ความคล้ายของ Free Fire นะครับนั่นก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครด้วยนะ อ่าซึ่งเราสามารถใช้เพชรนะครับในการปลดล็อกตัวละครได้ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนี่ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหแต่ละตัวนี่ ความสามารถเยอะมากๆนี่ครับคุณผู้ชมเหมือน Free Fire เลย อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าเกมนี้สามารถเล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยนะ เรียกได้ว่ามีทั้งโหมดออฟไลน์แล้วก็โหมดออนไลน์เลยนะครับคุณผู้ชม อือหือ อ่าแล้วก็นอกจาก classic mode แล้วก็ยังมี deathmatch ด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคงั้นเราไปลองเล่นเจ้าเกมนี้กันเลยนะครับโดยที่ผมจะเล่นแบบออฟไลน์นะครับ โอเค มาครับคุณผู้ชม อ๋อมันจะเป็นเกมแนว เอฟ พี พี นะครับคุณผู้ชม ก็คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ารอ เกมนี้กำลังโหลดเลยครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าภาพในเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่จนเกินไป ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สวย แต่ระบบการเล่นมันอาจจะดีก็ได้นะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็มีแผนที่นะครับเรียกได้ว่ามีแผนที่เป็นของตัวเองนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้ก็ถือว่าโอเค การโดดร่มก็โดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราโดดตรงโกดังตรงนี้เลย โอ้โหแล้วก็รู้สึกว่าจะมีรถไฟด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ มีรถไฟน่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับเนี่ย <laughs> โอเคมาครับคุณผู้ชมมาเริ่มเล่นกันเลยแต่การโดดร่มของเขานี่ยังไง รู้สึกว่ามันโดดช้าจัง <laughs> โดดสโลว์มาก เอ้า <laughs> โดดลงมาอย่างนี้เลยเรียกว่าโดดลงมาแล้วก็มีปืนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นเวกเตอร์หรือเปล่า ส่วนนี้ปืนสั้นนะครับโอ้โห โอเคโอเคมีระเบิดด้วย <laughs> หยิบขึ้นมาแล้วก็โยนปุ๊บเลยนะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนโดนยิงหรือเปล่าโอ้มี scope ด้วยคูณหก เอาสิ ใส่ได้หรือเปล่าเอา <laughs> โยนทิ้งซะงั้น มาใช้กับปืนอะไรครับเนี่ย โอเค น่าจะต้องใช้กับสไนอะไรพวกนี้นะ มีมีด มีระเบิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห กี่ชนิดวะเนี่ย อันนี้ระเบิดอะไรเนี่ย สีแดงๆ เอ้ย ระเบิดควัน หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวศัตรูข้างหน้า อือ โอ้โห ศัตรูตายยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แล้วก็ โอ้โห เราสามารถเก็บกล่องได้นะครับคุณผู้ชม โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเนี่ย มีระบบการเก็บกล่องอะไรพวกนี้ด้วย เออ โอ้โห เกือบตาย ปั๊มยาก่อน <laughs> ปั๊มยานี่เลือดขึ้นเลยอะ โอเค เก็บของ เก็บของ เฮ้ย สกา นี่ครับ สกา ติดคูณหก อ๋อ สโคปคูณหกนี่ใช้กับสกาได้นะครับคุณผู้ชม อ๋อ แล้วก็สามารถปรับลดได้นะ ปรับคูณหกให้เป็นคูณสามก็ได้ เฮ้ย เหมือนใน pabje เลย มีขวาน เฮ้ย เฮ้ย ปืนพกแบบถือสองมือ เยี่ยงกระจรวิก <laughs> อย่างเท่เลย เท่มาก เดี๋ยวนะ ลองยิงดู นี่ครับคุณผู้ชม ปืนพกคู่นะครับ เนี่ยผมอยากให้ปืนนี้มันมีใน pabje จังเลย โอ้ย แรงด้วย โหดมากเลย อื้อหือ ลองนึกภาพดูคุณผู้ชม ถ้าปืนพกที่ถือสองมือนี่มันมีใน pabje มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ของเท่น่าดูเนาะ โอเค นี่ครับคุณผู้ชมสามารถมาฟาร์มได้ โอ้โห มี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วย อันนี้น่าจะเป็นบัฟหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้อยู่นอกวงใช่ไหมเนี่ย เข้าวงก่อน ตึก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  อ่า และที่สำคัญนี่รู้สึกว่าจะมีชุดเกราะด้วยนะครับ มีระบบอะไรพวกเกราะพวกนี้นะ แต่ว่ามันไม่มีเห็ดนะ คือมันน่าจะเป็นการกินเห็ดเหมือนกับเกม ฟรีไฟ ใช่ไหม แต่ผมยังไม่เห็นเห็ดสักต้นเลย <laughs> โอเค เฮ้ย จุดแดงๆตรงนี้ เอ๊ะนี่มี เอ้ย ยิงกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องเจอสกาติดคูณหก อ้าว แตก ตัวไหนยิงตายวะเนี่ย หืม ตอนนี้ผมเจอรถแล้ว เอ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 มาไง มาไง ยิงยาก ไม่สโคปมาแล้ว ไม่สโคปมาแล้ว ยิงแบบนี้เลย ไปเอารถก่อนเลยคุณผู้ชม รถอะไรวะเนี่ย รถติดปืน โอ้ยอย่างเท่เลย เสียงรถตลกมาก ไปไปตอนนี้เหลือสิบเก้าคนแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับเกมนี้ นี่เจอรถชนเข้าไปแตกเลย เรียกได้ว่าเล่นได้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าเกมนี้นะ เจอเจอหน่อยอือไม่โดน โอ้ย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 มันเอาอ่ะไอ้นี่มันเอาอ่ะ อือไม่ตายไม่ตายเหรอ ระเบิดควัน ระเบิดควัน อือ <laughs> ปาสโมกแล้วสโมกเป็นสีดำอย่างนี้เลย มาครับตอนนี้โอ้โหเหลือตั้งสิบเอ็ดคนนะครับวงเล็กแค่นี้ คนยังเยอะอยู่เลยนะ คราวนี้เราใช้เป็นปืนสั้นกันบ้าง ส่วนระเบิดเนี่ยโอ้โหเยอะมากอันนี้ระเบิดอะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยระเบิดแสงเหรอ เย็ด เอ้า <laughs> หน้ามืดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลย เอ้าโอเคกลับมาแล้ว อือโอ้โห ชอบปืนคู่มากครับคุณผู้ชมอย่างเท่เลยแล้วก็แรงด้วยนะ เรียกว่าเป็นปืนที่โกงมากๆโอเค นี่ไงนี่ไง เอาไปกิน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 อือ นี่การรีโหลดกระสุนของเขา อย่างเท่ ว่าแต่ตอนนี้เหลือหกตัว มันอยู่ไหนวะเนี่ย เหลือตั้งเยอะแต่หาตัวไม่เจอ ตอนนี้เหลือสี่แล้ว น่าจะโดนวงบีบตายรัวๆนะครับสำหรับ <laughs> บอท บอทน่าจะเข้าวงไม่ทันโอ้โห โอเค เอาครับคุณผู้ชมน่าจะจบแล้วล่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเกม สว๊าก ชูทเตอร์ นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับพื้นที่ไม่เยอะนะครับน่าจะประมาณสามร้อยกว่าเมก อ่าแล้วก็สามารถเล่นแบบออฟไลน์แล้วก็เล่นแบบออนไลน์ได้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ โอเคไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเด้อ